พอเฮ็ดตีนปอกเนาะ
แม่
เครื่องพอดีอ่อนๆเลยตัวนี้ โอ้เสื้อนี่คืองามแท้ งามเนาะ คุณ
เครื่องกกบัว กกยางของกกเขาปลูกพอรับในตรงนี้
บ่ เครื่องประดับบ่นั่น
แล้วเขามาปลูกกันไว้
อู้เป็นเครื่องงามแฮะ
ก็คือ คล้ายๆก้าฟ้า
บ่
คืออันนี้ นกกินเรือกินหมามาขี่ใส่มันกระโปรง
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทุกๆคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ พบกันวันที่สี่จ้ะพี่น้องมกราคมหกเก้านะจ๊ะ วันนี้ขึ้นเขาพาหารอเฮ็ดบดเฮ็ดพักคนเทียนให้เขาเนาะพญาคอน
แม่น
พิกัดกะปานาจะรวยเลยพี่น้องอำเภอนาจะรวยจังหวัดอุบลนะจ๊ะ วัดผู้พระลานสูงเลยพี่น้องขึ้นมาทางวัดผู้นะจ๊ะ สิโศกสิมานวอกะจะมาลุ้นน้ำกันเนาะ
มื้อนี้ ก็ลองเน้นเบิ่งเฮ็ดบดเบิ่งเนาะ
แม่น
ที่เลาะๆเบิ่งเฮ็ดบดเบิ่งคักๆยังบ่ทันได้เต็มที่
วันนี้รอบสิคอนอยู่เนาะ
แม่น
ข้ามันออกจากพี่น้อง ย่างมากก็ว่าพอได้ดอกหนึ่ง
มีดอกหนึ่ง
ก็สองดอกเนาะ โอ้ยดอกอย่างสีนี้ผ่านแน่นอนพอยังขอนเนาะ
งามนี่นี่พูด
คุณน่ะ ดอกหน้าหนาเลย
เฮ็ดน้ำหมอกเนาะ ต้องไปเบิ่ง
สองดอกก็ต้องไป
สอง แต่ว่า เฮ็ดช่วงนี้
แต่ก็เราไม่ตุ่มก็มีได้พี่น้อง
แม่น จะออกไหนมึงสิ
ย่างมากก็เห็นตุ่มมันอยู่เนาะ
แต่ออกแนวนี้ฉันพอได้แกงมึงดิ หายท้องมึง อุ้ยงามตัวนี้
หมดหมดหมด
ดอกกำลังอ่อนได้นี่
อ่อนเลยเนาะ
นี่มวน
โอ้ย
ดอกพอดีงามเลยสักนี่
แมน บ่ละบ่
พูดมูมันอยู่คนเอง มันออกใหญ่ มองกันเล็กน้อยนี่ แต่ว่ามีดอกงามแน่นอนมีนี่เนาะ กำลังออกก็มีเห็ด จักเพิ่นออกแนวใดดอก ขอนมันเป็นขอนบากนี่นี่
ก้อนบากเลย อ้อนี่บ่
ขอนบาก
โอ้ยน่าสิดอกใหญ่เนาะ
อุ้ยดอกถ้ามีแล้วพอดี นี่ ที่ราคาใหญ่ๆเลย
ตัวนี้ ตัวนี้เปื่อย
อุ้ยขาเนี่ย
เนาะ ที่อุปุอยู่ ส่วนนี้ก็ออกสองสามดอกจ้ะ เก็บสะสมไปเรื่อย ดอกคนแขนจ้ะ โอ้ยออกจนออกกลาง นี่ อาหารสอบว่าใหญ่ นี่ละต่อไปก็สิออกกลางสิละพี่น้องนี่ เอาพอคนแขนก็เก็บเอาคนแขนจ้ะ
โอ้ย
โอ้ยหยอดงามๆเลยจ้ะ นะ
งามตัวเราเป็นนี่ดอกปลา โอ้
นี่
นี่บอก
อืมเก็บมาหลวดนะ อันนี้ดอกนึง
นี่ดิ นี่
เก็บเอา
เออหนาวพี่น้องเอ้ย ขึ้นภูขึ้นเขาแต่เช้าหนาว
มีบ่
นี่อยู่มันเป็นว่าไม่งาม
เออหยอด อวบๆเลยจ้ะ ว่านี่ก่อนกระลวกยิ่งก็ตำมะฮุงโอ้ยแสบแฮง
นี่ดิ
ไป
นี่ดิ
โอ้
นี่เลย
เก็บเก็บเอา
ถือว่าปลานี่ไข่อยู่เลยเนาะ
มี อืมมีอยู่
นี่ดิ
ไปเออ
นี่นี่หน่อยๆมันยาวเลยนี่
เอา อืมเก็บเอาโหลดซ้ำนั้น
นั่นพี่ไร พ่อตาย
นี่ดอกตุ้มๆอยู่จ้ะ คุณนะ มาถึงหมองมันก็ หมองมันเคยออกมันก็ออก คนพี่น้องเนาะ โอ้ งามแฮะ ตัวนึง อันตัวงามจะแถกับบ่เป็นดอกได้บ้าน ฮะจ้ะ
เห็นกลางเก่าจังเลย
อันนี้
อืม นี่คืออะไร
หมากตะปีกายังหยังอยู่
เออมันคือละหมากมัน ลักษณะ หน่วยมัน
นี่ให้มันออกกลางสิกลางใหญ่สิเลยพี่น้อง
นี่
หน่วยก็ยังหยังอยู่
นี่เอาตัวนี้ก่อน อันว่าเด็ดดอกมันมันบ่ดับเลยเพิ่งชื่ออะไร ลักษณะนี่ แม่นคนบ่เก็บมันก็ออกดอกใหม่คือเก่านี่
โอ้มันออกพวงขึ้นมานะ
นี่มันนี่นี่มันโป่งขึ้นใหม่นี่ นี่ดอกมัน นี่อันตัวเก่าปีกายมันมีใครเก็บ หมากมันก็เป็นลักษณะนี้เนาะอุ้ยสุกกับตัวนี้
ทุก
นั่น
โดน เบียร์หน่อยมันหลาย บ่บ่ได้บ่
เมื่อไหร่
อยู่หันหน้าตัวมันงามนี่ก็บ่เป็นดอก
นี่ นี่ก้อนเทสได้นี่
บ่ พอเฮ็ดตีนปอกเนาะ
นี่เลย
เครื่องพอดีอ่อนๆเลยตัวนี้
พอได้หมกได้แกงบ่
ออกบ่หลายเด้อเห็ดบดเนาะ
แม่น
น่าจะด้วยออกบ่หลายจ้ะ
ย่างไปย่างมามาพอเฮ็ดติดปอกไป โอ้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 ใจก่อนคอนท่ารู้
เนี่ยเบิดบานเห็ด
เก็บก่อน
ย่างแต่โดนแต่นานพี่น้องกำลังมาพอ เพราะคุณแค่นั้นต้นมันหลายผลเนาะ แต่หวานบ่ออกดอกจ้ะ
ที่ว่ายอดนี่ถือว่าผ่านแล้วนี่
อืม อันนี้คือว่า
นั่นยอดนี่
ต้นงามๆก็บ่ออก
เก็บกันเลย
มาออกก็มาออกต้นน้ำตั้ม ต้นว่าเป็นตะออกก็ออก ย่างจนบ่า เป็นเพาะต้นหนึ่ง อันที่จริงมันก็หลายอยู่ดอกต้นมันแต่วันบ่ออกดอก
เริ่มมีแนวที่พูดหลายคน
ตามหาเห็ดบด ไปค้อนใดก็บ่มีจ้ะพี่น้อง ไปค้อนใดก็บ่เห็น เมื่อคือวันใด มันสิมา หาเราบังคอนเห็ดก็บ่มี บ่ออก ออกบ่ดีปานใด มันแห้งไหมจ๊ะ แต่ว่าค้อนซุ่มๆก็บ่ออกเลยล่ะเนาะ คือเบิ่งค้อนเถอะเคยออก สิออกบ่ ออกบ่ได้แกงบ่ นี่ก็ค้อนเห็ดได้พี่น้อง บ่ออก ออกปีเดียวปีเดียวก็เลย บ่ออกเลย ค้อนเป็นไงเลย งาม
เอาเก็บ สองจุด
อืมสองดอก
คือไม้ครับท่านเชื่อม
ต้นไม้หด
เออมันนี่
อืม ปีนี้จะสิจังไดล่ะ พ่อเพิ่งสิ้นเดือนกุมมกราพุ่นนะเนาะ
แม่นคุณละ
มกรากุมภาพุ่นนะบ่บ่กุมภาก็คือว่าบ่ บ่ออกเลยนะ ปีนี้ก็ได้ ปีนี้ออกหลาย เฮ็ดแก่
เฮ็ดเอง
ตอนที่เคยเก็บได้เก็บพอเคยมัน บ่ออก <laughs> มันแห้งเนาะ
นี่
นี่ทางใต้อะ นี่ทางใต้เก็บเอา เก็บมาแน่พ่อใหญ่พร
โอ้
สองดอกบ่
ที่ไหน
แก่ เอาเอาใส่
ดอก อันมัน บ่ต้องถือว่า โอ้โหกระดาษตัวนี้
กระด้างจังหวะเขาเก็บผมบ่
ไม่ใช่ผม
กระด้างเขายัง
ตัวคุณออก
เฮ็ดรังเขียวบ่ เฮ็ดรังเขียว
ไม่เขียว ที่ที่ถ้าสีออกว่า
เอา
นี่ได้บ่เนี่ย ดีเลยหลัง
รังเขียว ไปสุก
เนี่ย
ตัวนี้เฮ็ดอ่อนเนาะ
พี่น้อง
ที่หนานี่ มาจากไหนก็ออก ออกมาหลาย
นี่เป็นค้อนใหม่นะครับอันนี้
อันนี้ค้อนใหม่ ว่าสิมาได้ค้อนนี่แหละมันเลยบ่ บ่ออกครับ พอมันหุ่มน่ะนะมันจะออกมันบ่ออก ออกบ่ปานใด สองสามดอก
อันนี้
เออ นี่ดอกนึง เต็มไป
หาเล่มเฮ็ด
พอได้สุก
อืมอืม
นี่ดิดอกหนึ่งไปก่อน
เออ สองสี่คืออยู่
อืม อ่อนอ่อนสุกได้เนาะ คอนที่เคยเก็บได้ คอนมัน คนละต้องรอฝนตกอีกเนาะ
ฝนตกแล้วบ่
ฝนตกอีกแล้วพี่น้องที่ได้เก็บบาดนี้ มันแห้ง งานนี้แบบยาวเลย มันยาวมันยาวสุดแล้วจ้ะนี่เนี่ยก็แตกงาออกนี่ กำลังแตก โอ้ยพี่น้องนะ แดดคัก แต่ว่าก็ยังมีลมอยู่ พาพี่น้องมาส้มดอกไม้ ไม้ป่า ดอกไม้น้ำพระลาน วันนี้ก็หมุนเมืองเห็นก้อนเฮ็ด มันความงามของดอกไม้จ้ะ หอม หอมเลยพี่น้อง อืมดอกหอม หอมอ่อนๆ เบิ่งที่ละ หอมเด้อจ้ะนี่ ดอกไม้สีม่วงนี่ กลิ่นหอมเลยย่างตัวไก่ งามแฮง หมดจอเบิด พี่น้องมาหยอดไดของเฮาจ้ะ แต่พอได้กินแรงเนาะ
แม่น
บ่มานปานใดจ้ะพี่น้องเอาคนแค้นก็ได้กำหนึ่งจ้ะบ่ได้บ่มานปานใดเฮ็ดก็ได้แกงหนึ่งนี่ล่ะเก็บหมองละดอกสองดอกเนาะ
แม่น
บ่มานจ้ะพี่น้องก็ถือว่าได้อยู่ดอกเนาะ
แม่น
ถือว่าหมานอยู่พอได้กินแรงอยู่ดอกเอ้าคลิปนี้ก็สิ กลับบ้านนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel วันหน้าพอกันไหมจ้าคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ